สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปนะฮะเป็นตัว binary search นะฮะ ถ้าเราจำได้ binary search เนี่ยเรามี input เป็น array x นะ binary search รับ x มานะฮะแล้วเราก็มี target เนาะแล้วก็ x เนี่ย เป็นไง x เนี่ยก็เป็น array ที่เรียงแล้วเนาะ x เนาะ โอเคแล้วเราก็ จริงๆมันต้องมีindex อีก 2 ตัวนะว่าเป็นหัวท้ายของ x เพื่อความง่ายเนาะ เราก็จะมีleft กับ right ประมาณนี้ นะฮะแล้วเราก็มี base case ไปก็คือถ้า left right มีขนาดเป็น 1 อะไรก็ว่าไปเราก็ตอบเลยไม่ตอบเลยอะไรก็ว่าไปเนาะไม่งั้นเราก็สั่ง mid เท่ากับ left บวก right หาร2เนาะ ปัดลงอะไรก็ได้นะฮะ เราก็เช็ค if x mid ใช่ป่ะ เท่ากับ target ถ้าเท่ากันก็จบ ถ้าไม่งั้นก็ ถ้าดูตรงกลางเนาะถ้าน้อยกว่า target ดูตรงกลางปึ๊บ ถ้าน้อยกว่า target ก็คือtarget ก็อยู่ข้างนี้ใช่ไหมฮะ ถ้ามากกว่า target target อยู่ข้างนี้ เราก็เรียกตัวเอง อันนี้ก็ return อะไรก็ว่าไปนะ ไม่งั้นก็ return เรียกตัวเองไป แล้วก็ b search เนาะ x ทีนี้ถ้ามันน้อยกว่า target target อยู่ด้านนี้เนาะเพราะนั้นก็เราก็ต้อง search target แล้วก็สั่ง mid บวก1 mid บวก1กับ right ไม่งั้นก็สั่ง เรียกตัวเองนะ b search แล้วเราก็ต้องไปหาข้างนี้เนาะ นั่นก็ต้องหา x แล้วก็ target อันนี้เหมือนเดิม แล้วก็ left แล้วก็ mid -1อะไรก็ว่าไปประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็น base case if L อะไรนะ มากกว่าเท่ากับ R อะไรก็ว่าไป แล้วก็เช็คไปเลย แล้วก็ตอบอะไรก็ว่าไปนะฮะอันกอเป็นนี้นี่ก็เรียก return โอเค ทีนี้อันนี้ก็คือตัวอัลกอริทึมเราเนาะbinary search เนี่ย เรามาในการวิเคราะห์เนาะเรามาดูก่อนว่ามันเรียกตัวเองกี่ครั้งนะถ้าแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ย เราจะวิเคราะห์การทำงานแล้วเราก็ต้องเขียนตัว recurrence เนาะ ก่อนจะวิเคราะห์การทำงานเรามาดู correctness ก่อนนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ correctness เนี่ยเราก็ต้อง assume ว่าถ้าเรา ในการเรียกตัวเองเนี่ยมันทำงานถูกต้องเนาะแล้วถ้าเรียกตัวเองทำงานถูกต้องเนี่ยมันจะ ให้ผลลัพธ์โดยรวมเนี่ยทำงานถูกต้องก็โดยมากก็ใช้ induction ผมก็จะข้ามไปเหมือนเดิมนะฮะ โอเค เพราะนั้นถามว่าทำไมมันถึงถูกก็คือถ้าเราเรียกตัวเองถูกนะในการแก้ก้อนนี้สมมติว่า ถ้าเราเช็คแล้วx มันดันน้อยกว่า target ใช่ไหมแปลว่าต้องอยู่คำตอบอยู่ข้างนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราค้นตรงนี้ถูกต้องเราก็ได้คำตอบที่ผลลัพธ์ที่ถูกต้องอะไรก็เราต้องพูดแบบนั้นไปนะแล้วก็ใช้ induction โอเคนี่เราวิเคราะห์ running time เราต้องดูโครงสร้างของการเรียกตัวเองว่า มันเรียกตัวเองยังไงนะฮะ ซึ่งหลักๆ เราก็ต้องมาดูว่ามันเรียกตัวเอง ถ้าเรียกตัวเองอ่ะเรียกตัวเองกี่ครั้งแล้ว input ในการเรียกตัวเองอ่ะมันมีขนาด input เท่าไหร่ ถ้าเราดูตามรูปนี้เนี่ย input ถ้าเราดู x เป็น input ของเราเนี่ยนะฮะ x มันขนาดเท่ากันตลอดเนาะเราก็จะแบบเอองั้น input ขนาด n ตลอด ถ้าเราคิดแบบนั้นเนี่ย ก็จบนะฮะคือหมายถึงว่าวิเคราะห์ต่อไม่ได้ เราต้องดูว่า input จริง ๆ ที่ถ้าไม่นับ x เนี่ยก็คือ candidate ของในการหา target จริงๆมันขนาดเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆ ขนาดของ input มันคือตัวนี้นะเวลาเราเรียก b search เนี่ย ที่ top level เนี่ยเราจะเรียก x แล้วก็ target แล้วก็0แล้วก็ n ลบ1อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือขนาดของ input จริง ๆ มันขึ้นอยู่กับมันคือ r ลบ l บวก1เนาะ ใช่ปะซึ่งเราก็อาจจะมองตรงนี้ว่าเออที่เลเวลบนสุดเนี่ยขนาดของ input เรามีขนาด n ใช่ปะ เราก็ต้องดูว่าเราเรียกตัวเองแล้วเนี่ยขนาดของ input มันเหลือเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ เราก็เรียกกี่อัน ถ้าเราไม่อ่านโค้ดเลยนะ เราจะเห็นว่าเออมันเรียกตัวเองก็มีการ call อยู่ 2 ครั้งใช่ปะ แต่ละครั้ง input มีขนาด สังเกตว่าเราแบ่งตรงกลางเพราะนั้นไอ้ก้อนนี้มีขนาดไม่เกิน n ส่วน2ทั้งคู่ใช่ปะ น้อยกว่า n ส่วน2เพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์ง่ายๆคือเราจะบอกอ๋อโอเค input ขนาด n นะเรียกตัวเองตัวนี้ก็มีขนาด n ส่วน2 n ส่วน2นี้เราไม่อ่านโค้ดอะไรเลย เราก็จะพบว่าเออเวลาเราเขียน recurrence ออกมา มันจะได้ประมาณนี้ ก็คือมีปัญหาใหญ่ใช่ป่ะ ขนาด n ใช่ไหมฮะ แล้วก็เรียกตัวเองสองครั้ง แต่ละครั้งมีขนาด n ส่วน2นะแต่ว่าถ้าเราดูดีๆ เราต้องอ่านโค้ด คือต้องอ่านโค้ดดีเราเพราะว่าโอเคมันอาจจะมีการเรียกฟังก์ชันในโค้ดเนี่ยมัน มีฟังก์ชันตัวนี้สองครั้งนะแต่ว่า ฟังก์ชันเราเวลาทำงานจริงมันจะเรียกไม่เรียกอันนี้ก็เรียกอันนี้เพราะมันจะเรียกตัวเองแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเวลาวิเคราะห์ running time เราก็จะเขียน recurrence ประมาณนี้ เราก็จะให้ tn เป็น เวลาการทำงานใน worst case ตรงนี้ต้องจำนิดนึงนะฮะเคสของ binary search เนาะที่ input ขนาด n เนาะ worst case input ขนาด n นะให้เป็น tn เราจะได้ว่า tn เนี่ย เท่ากับ เนาะ เรามาดูโครงสร้างการเรียกตัวเองก่อนนะฮะเพราะฉะนั้น เรียกตัวเองหนึ่งครั้งเนี่ย เราเรียกตัวเองแค่หนึ่งครั้งใช่ป่ะแต่ละครั้ง input ขนาด1 2มันก็จะเป็น t 1คูณกับ tn ส่วน2การเรียกเองแล้วก็เวลาที่เหลือ เวลาที่เหลือเนี่ยสังเกตว่า โค้ดเราทำอะไรบ้างเนาะถ้าเรามาไล่ดู ก็ if อะไรก็ว่าไปนะฮะตัดค่าอะไรเช็คค่าอะไรอะไรก็ว่าไปคือเวลาที่เหลือเนี่ย มันใช้ O 1ใช้เวลารวมแค่ O 1 เนาะเพราะนั้นนี้เราก็จะใส่เท่ากับ c เข้าไป ประมาณนี้ นะตัว recurrence เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะเราก็ได้ว่า t 1 t 1ก็เท่ากับ c ไปก่อนนะ t 1เท่ากับ c แบบนี้นะเราก็จะเอาตัวนี้มา solve recurrence เรานะ ทีนี้วิธีการ solve recurrence เนี่ยถ้าเราใช้วิธีการ solve แบบไล่แทนค่านะผมขอเขียนตรงนี้เนาะ เราได้ว่า tn เท่ากับ c บวก tn ส่วน2ใช่ป่ะ เราไอ้ก้อนนี้เท่ากับเท่าไหร่มันก็เท่ากับ c บวก ก้อนนี้เนาะมันคือ c บวก tn ส่วน 4เท่ากับ c บวก c บวกไอ้ก้อนนี้คือ c บวก tn ส่วน8อะไร ไล่ไปเรื่อยถ้าเราดู pattern เนี่ยก็คือทุกครั้งที่หาร2เนี่ยมันจะหลุดมา c ใช่ไหมถามว่าหาร2ได้กี่ครั้งมันก็จะได้ เท่ากับ c คูณกับ log n อันนี้อันก่อนก็เลยรายเวลา n o n log n แบบนี้ นะก็คือเราไล่แบบแทนค่าแล้วก็ดู pattern ก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราใช้วิธีที่ดูเป็นระบบมากกว่าการไล่แล้วก็แทนค่าแล้วก็ pattern นะก็คือเราจะเขียน recursion tree นะเราจะได้เห็นภาพนิดนึงอ่ะวิธีเราทำแบบเดิมนะครับผมจะเขียนแบบเล็กๆตรงนี้นิดนึงจะได้เป็นที่ เราก็จะดูว่า input เริ่มต้นมีขนาด n ใช่ไหมเรียกตัวเองหนึ่งครั้ง แค่หนึ่งครั้งนะฮะขนาดลดเหลือ n ส่วน2เนาะเรียกหนึ่งครั้งก็เป็น n ส่วน4เรียกหนึ่งครั้งก็เป็น n ส่วน8แบบนี้เนาะไล่ไปเรื่อยจนถึง เรียกตัวเองเป็น ครั้งเป็นหนึ่งนะอ่ะโอเคเวลาวิเคราะห์ running time ก็คือเราก็ดูว่าในแต่ละชั้นชั้นบนสุดเนาะใช้เวลาในก้อนของมันเองไม่นับ recursion เนี่ยคือ c เราก็ใส่อันนี้ ก้อนถัดมาก็แต่ละคนก็ใช้ c หมดเลยใส่ c นั้นเวลารวมแต่ละชั้นเนาะมี1 sub problem แต่ละตัวมีขนาด c มีขนาด c เนาะ เพราะนั้นก็เวลารวมของแต่ละชั้นเนาะ ก็คือ1คูณกับ c แล้วก็เท่ากับ c ไอ้ก้อนนี้ก็เท่ากับ c c หมดเลยนะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเท่ากับ c เพราะนั้นเวลารวมเนี่ยมันก็เท่ากับ c คูณจำนวนชั้น ทีนี้เราหาร2ใช่ไหมฮะแต่ละชั้นเราหาร2เราถามว่ามีกี่ชั้นก็มี log n ชั้นใช่ไหม log n level นั้นเวลารวม total running time ก็คือ c คูณกับ log n เท่ากับ o log n ตามต้องการนะ เราก็เขียน recursion tree แล้วก็ดูว่าแต่ละอันใช้เวลาเท่าไหร่ เนาะแต่ละ sub problem นะอันนี้มี1 sub problem ขนาดลดลงทีละครึ่งด้วยนะฮะก็จะน่ารักมากนั้นเวลาโดยรวมก็เท่ากับ c แต่ละอันก็มีขนาด c ก็เท่ากับ c คูณ level นะ อันนี้จะเป็น format ถ้าเราดู เทียบกับ recursion ของ merge sort เนี่ยมันจะมีสไตล์คล้ายกันก็คือ แต่ละชั้นเนี่ยใช้เวลาเท่าเดิมตลอด เห็นไหมฮะ ใช้เวลาเท่าเดิมตลอด ก็ เราก็เลยจะได้ว่าเวลารวมมันเท่ากับจำนวนชั้นคูณกับเวลาแต่ละชั้นก็เท่ากับ O log n นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง คือ recurrence เนี่ยมันจะมีได้หลายแบบนะฮะ ลองดูตัวอย่าง recurrence น่ารักน่ารักอีกอันหนึ่ง สมมุติว่าเรามี recurrence หน้าตาแบบนี้นะฮะ เราลองวิเคราะห์ดูนะฮะไม่ได้ดูอัลกอริทึมเลยเนาะ เปิดมาด้วย recurrence สมมติเรามี recurrence หน้าตานี้ tn เท่ากับ สมมุติว่าแทนที่เราจะวิเคราะห์อย่างเนี้ย เราดูว่ามันมี2 sub problem เนาะแล้วเราลืมอ่านโค้ด เราจะได้ว่าเออโอเค tn เนี่ยก็คือมี2 sub problem แล้วก็แต่ละอันใช้เวลา tn ส่วน2แล้วก็บวก 4 ถามว่าอันเนี้ยใช้เวลาเท่าไหร่ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันครับอยากให้ pause วิดีโอนิดนึงนะฮะ ลองทำเองก่อนนะฮะ ลองทำเองดู แล้วก็ pause ดูแล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยนะลอง pause นิดนึงนะฮะ แล้วลองใช้เขียน tree ออกมานะฮะ แล้วก็วิเคราะห์ running time ของ recurrent ตัวนี้นะฮะ อ่ะ pause เลยครับ pause เลยครับ แล้วเดี๋ยวลองทำมือดูครับ อ่ะโอเค ลองทำแล้วใช่ไหมฮะเรามาตรวจคำตอบกันนะฮะเหมือนเดิมฮะเราก็เขียนก่อน input level บนสุดมีขนาด n เนาะเลขตัวเอง 2 ชั้น อย่าลืมนะฮะ ตอนเราวิเคราะห์ running time เนี่ย เราดูรายละเอียดเข้าไปข้างในเนาะ แต่ตอนดีไซน์อัลกอริทึมอย่าเข้าไปดูข้างใน มันจะทำให้งงนะฮะโอเคเราก็แบ่งเป็น2 sub problem ขนาด n ส่วน2ใช่ไหมอันนี้ก็แบ่งต่อเป็น n ส่วน4 n ส่วน4นะอันนี้ก็เป็น n ส่วน8 n ส่วน8ไปเรื่อยๆแบบนี้อ่ะโอเค แล้วก็ไล่เรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง1เนาะ โอเคเราก็มาดูว่าแต่ละชั้นใช้เวลาเท่าไหร่ ก็คือมาดูไอเศษข้างหลังละอันนี้ใช้เวลา 4 อันนี้ใช้เวลา 4 4 4 หมดเลย 4 4 4 ข้างล่างนี่โอเค โอเค อันนี้มี1 sub problem แต่ละอันใช้เวลา 4 ใช่ปะเวลารวมก็เป็น 4 อันนี้มี2 sub problem แต่ละอันใช้เวลา 4 เวลาก็เป็น 2 4 อันนี้มี4 sub problem แต่ละอันใช้เวลา 4 เวลารวมก็เป็น 4 4 นะถัดไปก็เป็น 8 4 นะดู pattern ได้ sum ไปเรื่อยถึงข้างล่าง มี n sub problem ใช่ไหมก็เป็น n คูณกับ 4 เพราะฉะนั้นเวลารวมเนี่ยมันก็คือไอ้ก้อนเนี่ยต้องมารวมกันนะฮะโอเค เพราะฉะนั้นเวลารวมเนี่ยมันจะเท่ากับเท่าไหร่เนาะเราก็มาเขียนแบบนี้ total running time tn มันก็เท่ากับc บวก 2c บวก 4c บวก 8c บวกไปเรื่อยจนถึง n nc จริงๆ ตรงนี้เราอาจจะมองว่าเราให้ n เท่ากับ 2กำลัง k ก็ได้เนาะอันนี้ก็จะคือn เนี่ยไล่ไปถึง 2กำลัง k c นะโอเค และนี่มันเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องอาจจะมองว่าเป็น 2กำลัง k ได้นะฮะเพื่อการง่ายในการ analyze โอเค ทีนี้เราจะมองว่านี่มันเท่ากับเท่าไหร่เนาะเราก็ต้องคิดนิดนึงละอันนี้ในการรวม sum อันนี้จะกลับไปเหมือนวิชา discrete math นะฮะโอเค แต่ถ้าเรามองมุมเนี้ยสังเกตว่า ตัวใหญ่สุดนะอยู่ที่เลเวลล่างใช่ป่ะ แล้วเลเวลก่อนหน้านี้มันเท่าไหร่ สังเกตว่า sub problem น่ะมีเลเวลล่างมี n ใช่ป่ะเลเวลก่อนหน้ามี n ส่วน2ใช่ป่ะนี่ก็คือ 4c เหมือนกันนั่นใช้เวลา cn อันนี้มัน n ส่วน2คูณกับ c ใช่ป่ะ เวลามันลดลงครึ่งหนึ่งเนาะทุกๆเลเวลถ้าเรามองย้อนกลับไป ถ้าเรามองมาอย่างนี้ก็คือเวลาเพิ่มขึ้นทีละ2เท่า อันนี้เวลาลดลงทีละครึ่งหนึ่งใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น เวลาหลักอ่ะมันจะถูก dominate โดยชั้นนี้ชั้นล่างสุด เนาะเวลาเรา solve จริงๆอ่ะเราก็อาจจะมองว่าผมก็ เอาตัวนี้หารทุกตัวตลอดเนาะ เราจะได้ว่าเราแยก cn ถึง k ออกมาใช่ป่ะ เวลาหารทุกตัวตลอดเนี่ยอันนี้จะเป็น1ไอตัวก่อนหน้าเป็น1ส่วน2ตัวก่อนหน้าถัดไปเป็น1ส่วน4ไล่ไปเรื่อยๆเนาะจนถึงแล้ว1ส่วน8ไล่ไปเรื่อยจนถึงอันนี้ประมาณ1ส่วน n ประมาณนี้เนาะ ถามว่าแล้วไอ้ summation ในก้อนเนี้ยมันเท่ากับเท่าไหร่เนาะอันนี้มันคือถ้าเราจำได้มันคือ geometric series เนาะที่อัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นน้อยกว่า1ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นไอ้ก้อนเนี้ย นะฮะ ก้อนเนี้ยคือ O1 มายังไง ถ้าเราลองบวกดูแบบมนุษย์ธรรมดาเราก็แบบ1บวก1ส่วน2บวก1ส่วน4ใช่ป่ะมันก็จะแบบโอเคนี่ก็เป็น3ส่วน2แล้วก็มันก็ไม่เกิน2อ่ะไอ้ก้อนนี้ไม่เกิน2ใช่ป่ะ เพราะนั้นก็เลยเป็น O1 แบบนี้นะฮะ โอเคไหมฮะทีนี้ถ้าเราจำได้ในตอนเรียน discrete อ่ะถ้าเรามีฟังก์ชันอะไรนะ a กำลัง0บวก a กำลัง1บวก a กำลัง2บวกไปเรื่อยๆนะฮะแล้ว a น้อยกว่า1อันนี้ก็คือเท่ากับ O1 ซึ่งจริงมันคือถ้า a เท่ากับ1 a น้อยกว่า1เนาะ1ลบ1ส่วน a 1ลบ1 a 1ลบ1ส่วน1ลบ a อ่ะขอโทษครับถ้า a น้อยกว่า1เนาะอันนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นค่าคงที่เนาะ เป็นค่าคงที่ O1 ค่าคงที่เพราะฉะนั้นอันนี้คือค่าคงที่คูณกับ2กำลัง k คูณกับ c ใช่ไหมอันนี้คือ n ใช่ไหม ก็คือเป็น cn คูณกับค่าคงที่ อันนี้ก็เป็น on นะฮะโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราวิเคราะห์ไม่ดี จาก binary search เดียวกันเนี่ยถ้าเราทำแบบไม่ดูตาม้าตาเรือเนาะแทนที่อัลกอริทึมจะเป็น O log n นะซึ่งเล็กเป็น logarithm ของ n เราจะไปต่อว่าเป็น on ซึ่งก็จะผิดนะฮะ โอเคไหมฮะแต่นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้ตัว recursion tree method นะในการวิเคราะห์นะครับโอเค ก่อนจะไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ย ฟอร์มทั่วไปของ recurrent ที่เราจะพบเนาะ เดี๋ยวจะเห็นอีกหลายแบบเลย แต่ฟอร์มทั่วไปของ recurrent ที่เราจะพบเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ก็คือ tn เนี่ยเท่ากับ b คูณกับ tn ส่วน a ก็คือ แต่ละ การเรียกตัวเองเนี่ยแบ่งปัญหาออกเป็น b ชิ้น แต่ละชิ้นมีขนาดลดลงa หน่วยเนาะฉะนั้นก็จะมี b กับ a ตรงนี้ แล้วก็บวกฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งซึ่งขึ้นกับ n ก็คืออันนี้คือก้อนนี้ประมาณนี้เนาะก็คือในแต่ละเลเวลเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะแล้วเรียกตัวเองเนี่ยเรียกตัวเองกี่ครั้งนะมีกี่ sub problem แล้วแต่ละ sub problem ขนาดลดลงเท่าไหร่ก็จะมีพารามิเตอร์อยู่ 3 ตัวเนี่ยแหละก็คือ b a แล้วก็ f ตัวนี้นะอันนี้คือฟอร์มทั่วๆไปที่เรามักจะเจอเนาะนะฮะก็ในการวิเคราะห์เนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆเห็นตัวอย่างนี้หลากหลายมากขึ้น เราจะเห็นเริ่มเห็นฟอร์มว่าเอาโอเค ถ้าดูแบบนี้เป็นแบบนี้ ดูนี้เป็นแบบนี้ ตัว B เนี่ยมันก็จะมีศัพท์นิดนึงเนาะตัว B เนี่ยเรามักจะเรียกว่าเป็น branching factor คือเลยเป็นตัว B เนาะ branching ก็คือแบ่งเป็นกี่ sub problem นี่การกระจาย ส่วนตัวเนี้ย A B ยิ่งเยอะเนี่ยแปลว่าปัญหาย่อยเยอะนะฮะส่วนตัวนี้ A เนาะถ้า A เยอะแปลว่าปัญหาย่อยมีขนาดเล็กลงเร็ว ก็คือหารเยอะเห็นไหมฮะหลายคนจะงงแล้วมันจะมีหารแปลกๆได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยเราจะได้ไปดูตัวอย่างกันนะครับ ซึ่งจะเป็นอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้คลิปเก่าจากของเดิมนิดนึงนะฮะเพราะนั้นก็อาจจะเพราะอัดไม่ทันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการคูณ integer นะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างของ divide and conquer algorithm อีก 2 อันนะฮะก็คืออีก 2 ปัญหาก็คือปัญหาการนับจำนวนคู่ที่มันเรียงสลับกันประมาณนี้ อีกอันเป็นปัญหาเชิงเลขาคณิตนิดนึงหาคู่ที่อยู่จุดที่อยู่ใกล้กันที่สุดนะไอตัวปัญหาจุดที่อยู่ใกล้กันที่สุดถ้าฟังแล้วสับสนอันนี้ไม่เป็นไรค่อนข้างยากเดี๋ยวเราไปทวนกันในห้องอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวขอเชิญดูคลิปถัดไปจะเป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่เป็น integer multiplication ครับโอเคครับ